Isuzu D-Max รุ่นใหม่ล่าสุดได้รับการปรับปรุงอย่างมีนัยสำคัญในหลายด้านรวมถึงภายนอกเทคโนโลยีและสมรรถนะของเครื่องยนต์ ในส่วนของภายนอก D-Max ไม่ได้เช้นมาพร้อมกับกระจังหน้า สาม ดี ดีไซน์ใหม่ไฟหน้า บี ไอ แอล อี ดี ในรุ่นท็อป และช่องรับอากาศของกันชนที่ได้รับการอัปเดตรุ่น V-Cross ซี ซี ยังได้รับการเพิ่มวัสดุพลาสติกบริเวณกระจังหน้าแผ่นกันกระแทกสไตล์อลูมิเนียมซุ้มล้อที่กว้างขึ้นและล้ออัลลอยสีดำด้านขนาด สิบแปด นิ้ว ซึ่งช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งและทันสมัยมากขึ้น ข่าวลือนี้เป็นเพียงแนวคิดเท่านั้นหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจในอนาคต ในแง่ของสมรรถนะ D-Max ยังคงมีตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซล สอง รุ่น ได้แก่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรกำลัง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้าแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรกำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทั้งงอสองรุ่นสามารถจับคู่กับเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมตัวเลือกระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ สอง ดับเบิลยู ดี หรือ สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี ฟีเจอร์ใหม่ โหมดขับขี่ Rough Terrain ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนในสภาพพื้นผิวที่ท้าทาย isuzu ยังมีแผนเปิดตัวเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล ขนาด สองจุดสอง ลิตรรุ่นใหม่ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีไฮบริดแบบ สี่สิบแปด วี ซึ่งคาดว่าจะมีกำลังมากขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้นและปล่อยมลพิษน้อยกว่ารุ่นก่อนหน้า โดยรวมแล้วการอัปเกรดใน Isuzu D-Max ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะที่แข็งแกร่ง พร้อมฟีเจอร์ที่ทันสมัย และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม